สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่เอาแล้วเหนื่อย เหนื่อยในความสัมพันธ์เนี้ย รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อ เบื่อ เหนื่อยแล้วก็เบื่อในความเรื่องเยอะในความสัมพันธ์นี้ ฉันคุณเลยรู้สึกว่าพอแล้วดีกว่า ในเมื่อมันไม่ดีขึ้น ฉันพยายามแล้ว ฉันไปก็ได้ ฉันไม่เอาดีกว่า แล้วคุณก็ค่อนข้างปิดใจไปเลย ปิดใจไปค่อนข้างปิดอย่างมาก แล้วก็มองอคติกับคนคนนี้ไปเลยนะครับ แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ เอ่อ ช่วงปัจจุบัน สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นยังไงบ้าง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยเขาคนนั้นก็พยายามกลับมาหาคุณพยายามมา ผุบผุบโผล่โผล่เนาะ แต่คุณเองก็รู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเจ็บเหมือนเดิมแล้ว ฉะนั้นคุณก็เลยนิ่งเฉยไป ทำเหมือนไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์ไปนะครับ เพราะคุณรู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้นกับคนคนนี้แล้วกลัวนะ เพราะถ้าเกิดกลับไปเริ่มต้นไปเนี่ยคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก ฉะนั้นคุณก็เลยค่อนข้างปิดใจไปกับคนนี้มากๆเลย แล้วก็ แล้วก็มองว่าถ้าเริ่มต้นกับคนนี้สู้ไปเริ่มต้นกับคนใหม่น่าจะดีกว่า ดีกว่าไหมนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะ ว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองค่อนข้างเข็ดอะเข็ดในความสัมพันธ์เข็ดแล้วรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากเจอคนนี้แล้วอะ มีมาทีไรก็มีแต่เรื่องดราม่ามีแต่เรื่องให้คุณเสียใจไม่เห็นฉันจะมีความสุขเลยพอเขามีความสุขเขาก็ไม่เห็นหัวฉันเขาก็ไปลื่นเริงลันลากับคนอื่นพอมีปัญหาเนี่ยก็กลับมาหาฉันเห็นฉันเป็นอะไรหรอและเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเอออยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะรู้สึกว่าคุณเป็นความสุขของเขานะครับแล้วก็คุณค่อนข้างมั่นคงกับเขาฉะนั้นเขาเลยค่อนข้างอยากให้คุณอยู่อะนะครับไม่อยากเสียคุณไปแล้วก็รู้สึก เข้าใจนะที่คุณเสียเข้าใจได้คุณคิดมากคุณเสียใจเรื่องเขาฉะนั้นตอนนี้เขาเลยอยากอยากมาขอโทษนะเนาะอยากมาทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดูหนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายนกันเนาะช่วงนี้ชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างที่กรกฎก็ไม่ค่อยอยากเปิดใจไม่ค่อยอยากวุ่นวายอะไรเขาคนนี้เท่าไหร่เนาะเพราะคุณรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ปัญหาฉันเยอะแล้วเนี่ยอย่าเอาปัญหามาให้ฉันเพิ่มได้ไหม ตัดออกไปได้ไหมเนี่ยไม่ต้องอยากกลับมาด้วยซ้ำฉันไม่เอาเธอแล้วนะครับส่วนเขาล่ะเขาเองก็ไม่ยังยังไม่ยอมปล่อยคุณไปเท่าไหร่นะยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์อยู่ฉะนั้นช่วงนี้เขาจะพยายามวนๆเวียนๆหรือทำอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจของคุณเกิดขึ้นแต่คุณอาจไม่ค่อยค่อนข้างปิดใจเขาไปมากๆเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะแปดถึงสิบห้าพฤศจิกายน ช่วงนี้เขาเองก็จะนิ่งๆไปเหมือนกัน แล้วคุณเองก็รู้สึกเออถ้านิ่งไปก็ดีต่างฝ่ายต่างนิ่งไปแหละดีแล้วนะครับนะเพราะคุณเองก็อยากไปสนใจเรื่องอื่นอยากไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามา ฉะนั้นแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้นิ่งไปนะเขา เงียบไปสืบข่าวไปดูเรื่องราวของคุณ แล้วตอนนี้เขาจะพยายามกลับมาทักทายพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นนะครับนะ ซึ่งคุณพอมีมาทักทายพูดคุยเกิดขึ้นอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละต้องมีการมาทักทายพูดคุยเกิดขึ้น พอมีการทักทายพูดคุยเกิดขึ้นเนี่ยคุณเองก็ไม่ค่อยอยากพูดคุยด้วยหรอกเนาะแต่ ทำตัวเหมือนปกติแต่ใจไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาเท่าไหร่นะครับนะเพราะเหมือนแบบเป็นการรักษามารยาทของคุณแค่นั้น ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้นะครับชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า